โบท็อกจุดหนึ่งที่คนไม่ค่อยทำกัน ทั้งๆที่แบบว่าถ้าฉีดไปแล้วค่อนข้างที่จะได้ผลลัพธ์ค่อนข้างโอเคมากๆนะคะ จุดนั้นก็คือการโบท็อกบริเวณคางนะคะ การโบท็อกบริเวณคางช่วยเรื่องอะไรบ้าง บางคนเนี่ยนะจะมีการเกร็งคางโดยไม่รู้ตัวนะคะ ชอบแบบนี้ เนี่ยถ้าคางปกติมันจะสวยอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่พอเกร็งคางก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมบางคนฟันเหยินบ้างอะไรบ้างหรือว่าติดนิสัยอะไรบ้างนะคะ ก็พยายามจะมีการเกร็งคางเรื่อยๆนะเพื่อพยายามปิดปากเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลลัพธ์เกิดอะไรขึ้นนะคะ จะหน้ามันก็จะแบบ หน้าจะสั้นลงนะคะ รูปคางจะเป็นหยึกหยึกยุยยุยบางคนคางถอยไปข้างหลัง คางยิ่งดูสั้นลงนะคะ หน้าก็เลยขี้เหร่ขึ้นนะคะ ทีนี้การโบท็อกคางเกิดผลดียังไงบ้าง ข้อหนึ่งก็คือ ไอ้คางที่มันเป็นเงี้ย เนี่ยยุ่ยๆอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม หลุมๆยุ่ยๆอย่างนี้ค่ะดีขึ้นนะคะ ต่อมาพอคลายแล้ว รูปร่างของคางสวยขึ้นนะคะ รูปร่างของคางสวยขึ้นนะ แล้วก็บางคนเนี่ยคางมันก็จะรู้สึกดูเหมือนยาวขึ้นนิดหน่อยนะคะ ผลลัพธ์แต่ละคนไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับรูปแบบคางเดิมด้วยนะคะ แล้วบางคนเนี่ยอยากจะฉีดฟิลเลอร์เพื่อที่ จะขยายคางให้มันยาวขึ้นนะคะ ก็ ถ้าเราฉีดโบท็อกคลายกล้ามเนื้อนะคลายกล้ามเนื้อบริเวณคางนะคะ เราจะสามารถใช้ฟิลเลอร์ดันออกมาได้ยาวมากขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยฉีดฟิลเลอร์ไม่ว่าจะกี่ซีซีก็ตามนะ กล้ามเนื้อมันก็จะ บีบรัดคางเอาไว้นะคะทำให้แบบไม่สามารถฉีดออกมาได้ยาวเท่าที่ควรนะคะ การฉีดโบท็อกคลายกล้ามเนื้อที่คางนะคะ ประมาณ 1 สัปดาห์จนถึง 2 สัปดาห์ก่อนฉีดฟิลเลอร์นะคะ จะทำให้ในบางคนนะจะทำให้สามารถทำให้คางมันดูยาวได้มากขึ้นนะคะ หรือบางคนเพิ่งคิดได้ที่หลังนะคะ แบบไม่มีเวลานะคะก็ฉีดฟิลเลอร์ไปก่อนนะคะ แล้วก็หลังๆเนี่ยก็ค่อยมาฉีดโบท็อกคลายกล้ามเนื้อนะคะ คางก็อาจจะดูยาวขึ้นอีกนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าให้ดีก็คืออยากให้แบบฉีดโบท็อกที่คางก่อนนะคะ สัก 7 วันถึง 14 วัน จากนั้นก็ค่อยเติมฟิลเลอร์นะคะ มันก็จะสามารถเติมได้ยาวขึ้นนะจ๊ะ โอเคนะ